บุ๊กฟอสพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ห้ามใช้มือนะครับ
โอ้ยเหนื่อยแล้วนะ
ไม่ได้อย่า ถลาลงตัวอย่างนั้นไม่เอา
ใจเย็นๆนะครับ บุ๊กทำได้ดีครับบุ๊กค่อยๆไปครับบุ๊ก
เฮ้ยล่วงเหรอโอ้โห
จะรีบไปหน่อยครับ
แนะนำว่าไม่วิ่งจะชัวร์กว่านะครับ
ได้นาน หน้าเราก็จะยิ่งเอจขึ้นครับ
ใจเย็นๆนะครับ
เสร็จแล้ว
ไม่ใช่ครับวนกลับครับบุ๊กวนกลับครับบุ๊ก
ว่าทำไมมันตกเรื่อยๆเลย
ค่อยๆครับบุ๊กค่อยๆครับ
เอามือขึ้นมาลำต่อได้
บันทึกเวลาเดียวนะครับบุ๊ก
เอาจริงเหรอ
บันทึกเวลาเป็นเดี่ยวนะครับไม่ใช่แข่งกันแค่2คนนะครับ
เอาจริงเหรอ
นี่คือความในใจพีดี
เอา
9 คนก็จะมี9เวลาไง แล้วก็จะเอาชิงถูกไหมครับพี่ดีครับ
ถูกต้องครับ
อันบนอ่ะมาแข่งกัน ไม่ได้แข่งเป็นรอบ
ไม่ได้แข่งเป็นรอบนะครับบันทึกเวลาเดี่ยวนะครับ คุณเตคุณไม้ครับเริ่มที่หลังเส้นนะครับ พร้อมนะครับ พร้อมแล้ว เริ่มครับ
พี่ไม้ไปพี่ไม้
คุณเตตามมาแล้วครับโอ้โห ไม่ เอาขวดไปด้วยครับ คุณเตเกี่ยวติดแล้วครับตอนนี้
ต้องวิ่งแล้วพี่
เอาแล้วโอ้โหสูสีมากครับ
ไม่เราไม่ได้แข่งกันพี่ไปเลย
เฮ้ยให้พี่ไม้เป็นคิงก็ดีนะ
เรียบร้อยครับโอ้โหเร็วมากต้องขึ้นแล้วครับคุณเต
ฉี่อยู่แป๊บนึงพักฉี่
สง่างามมากครับการเข้าเส้นชัย
ก็ไวอยู่ดี
AJJ พร้อมนะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
ไป
AJ ใช้มือจับตั้งได้นะครับ
ใช้มือจับกดตั้งได้ครับ โอ้ยกด
JJ เกี่ยวติดแล้ว ค่อยๆครับค่อยๆนะครับ
JJ ไปแล้วครับ
อันน่ะอันน่ะ
โอ้ผมน่าเกลียดกว่า
กูขอให้ล่วงเถอะ
AJ ตามมาติดๆแล้วครับ
JJ ไปแล้วครับ โอ้ย JJ
JJ เวลากำลังดีนะครับ
เร็วเรานำอยู่
แล้วครับ
คนที่สูสีได้เป็นพี่ไม้กับเจ
เจ
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเจเจ
เรียบร้อยครับ
ถ้าผมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมปลุก
ได้
งั้นกูไม่หลับก่อนนะ
เดินตรงๆสิ
โอเคไม่เป็นไรครับ ถือว่ายกประโยชน์ให้จำเลย
สมมุติว่าถึงแล้วแล้วกัน
สมมุติว่าถึงแล้วแล้วกันครับ
เอ๊
อาจารย์
ต่อ
อาจารย์ไม่ไหวแล้วนะครับ
พร้อมแล้วครับน่าจะพร้อมแล้วล่ะครับ
พี่โอมตื่นยัง
แต่ว่าแค่ยังไม่ตื่นเฉยๆครับ
โอเคครับ พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
ปัง
มีกระดิ่งกี่ลูก
พานบุญ
โอมใจร้อนมากนะครับตอนนี้
ดีครับพานบุญพานนิ่งมากครับ
เฮ้ยไม่ล่วงเลย
เดรกนิ่งมากครับดีครับ
เฮ้ยไอ้คิงคองไป
เรื่องเวลาข้ามเส้นนะครับข้ามเส้นนะครับข้ามเส้นนะครับเวลาของเดรกถูกบันทึกแล้วณนนท์ก็ไม่ช้านะครับตอนนี้
ตามมาแล้วครับ
ณนนท์มาแล้วครับณนนท์มาแล้วครับ
ไม่ครับโอมหลับอยู่ฮะ
บันทึกเวลาณนนท์ครับ โอมครับ
เทแล้ว
ยาก
โอเคดี
หญ้าป่าอะไร เล่นสนาม เวลาเท้ามันได้เหยียบหญ้ามันแบบ
เฮ้ยปิดเพลงกดดัน
ทุกคนจับจ้องคุณอยู่คุณโอม
สมมุติว่าเสร็จไหมเพื่อน
ยัง
ตอนนี้ทั้งประเทศดูคุณอยู่เนี่ย
มันได้
นี่เหมือนโขนเหมือนกัน
พิทบู
อันน่ะ
ลีลา
นานตรงนี้
โอเค
บันทึกเวลาครับคิงในวันนี้จะไม่ใช่คุณเรกก็คือคุณไม้เพราะงั้นขอเชิญทั้งสองคนลงสนามครับ ไม้และเดรกใครจะเป็นคิงและได้เหรียญในวันนี้ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
ครับเดี๋ยวครับ
ไม้เดินมาผมค่อยเดินไป
ไม้ออกตัวแล้วนะครับตอนนี้ เดรกก็ออกตัวตามเช่นกัน ตัวแดง
เร็วไปเลย
ที่อย่างเงี้ยเก่งแล้วเกินตัวแดงสูสีมากครับตัวแดงหลบไปครับตัวแดงหลบไปก่อนนะครับ
เอเจนซี่กันจะ
พี่เด็กก้าวขายาวๆพี่เด็ก
คุณไม้จะมา
กรรมการต้องดูนะครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณไม้ครับ
inner ของความนี้เห็นปะ